มึงเอาหกพันเนาะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้เล่นเนี่ยพีมไหม
โอ้เขาตวงแล้วครับ
พีมเนี่ย
เขาตั้งกูตั้มอ่ะ
พีมตัวอะไรเอาไว้เนี่ยติดปั้นน่ะ
โอ้กูตั้มละ
โอ้ทำโอ้โหทำ
ลอยยิงมา
กูทำได้ทำกันด้วย
ดักก้อนได้เมื่อกี้เนี่ย
เอาสมาธิเลย
เรียน
ว้ายว้ายยังไงยังไง
โอ้ยพันมึงไปจับ
โอ้
โอ้โห
เล่พอไปก่อนพอไปก่อน
ข่อยมึงไม่บอกแล้วมึงอยู่ขนาดกันนะ
กูเมื่อกี้เขาคอพลิกเนาะเขาเล่นไปแล้วกู
เด็กไก่ไก่
ว่ากดเลยทัว
ไปเล่น
ไปพูดจ้า
เออ
เดี๋ยวเขา
โอ้จบเลยอ่ะ
เอาดิ
เนี่ย
กล้าคลิปอ่ะ
ไปพี่
โอ้
โอ้ย
ยตัดได้มึงกินได้เลย
ดักก็ได้พี่นะ
ฟูภาคเลยฟูภาคเลย ภาคเลย
ถ้าบ่เป็น
สักภาคอ่ะ
ตอนนี้
พันหลอกพันหลอกพันหลอก
พอเทพังกี่ดิ
ลองดิลองสอง
โอ้ย มุมพี่มุม เมื่อกี้เรื่องที่มวยปุ๊บมั้ง เยี่ยมไป
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง
ยิงไงยิงไงยิงไง
ไปเลยไปเลย
โอ้โหประตูทำนี่ ไป
เออเนี่ยจบเลยจบเลย
ไปหาจริงนะ
ไปชิไปชิไป
จริงครับพูด
เด็ดเด็ด
บ้า
เรือหมดไป
ดักติ๊กดักเปิดให้เปิดให้เปิดก่อนดิเยี่ยมมาไหนเปิดก่อนด้วย
ใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะ
ว้าย
เรียบร้อย
1-0ครับ1-0 1-0ครับ
ในเมื่อที่ไม่มี
เออนั่นแหละยอมได้น้องอ่ะ นี่มองเดียวพันอีกเลยจะตามโอ้ชิงกับพันเราไปคุณ มือน้ำอดินนะโอ้ตายตายตาย
ใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะ
ฮะ
ใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะ
เออมีตังค์บ่ เนี่ยเฮ้ย
เลย
โอ้ยเจ๊เจ๊ โอ้ยไอ้ยิงมันยิงนั่นหรอ
ยิงเลยยิงเลย
แม่น่ะ
ยิงเลยยิงเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาดูผมไม่ได้อยู่ ขึ้นประตูกลางเลย ขึ้นมายิงตัวช่วยเลย
แรกเกมอีกเด้อ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮ้ย
นี่จัดได้เกียร์เรียบร้อยเนี่ย
เราหนึ่งเราหนึ่งเราตัวหนึ่ง
โอ้ยมามามาเร็ว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โดนหน้า
ยิบยิบ เดี๋ยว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 
ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
โอ้ ไปอ่ะ
เฮีย ไปอย่าง
ไปยัง
ไปดิมึงอย่าไปไหนดิ
จากกันที่ผม
มา ปล่อยเนาะ
เหลือเวลาอีก
เหลือตั้งหลาย
10 นาที
ฮะ
มามา บ้าไอ้คนกลับมานั่นแล้ว
โอ้โหเพิ่มก็เบอร์จากโอ้
เร็วเร็ว มาโอ้ย ไปไปไป
พลาดปิดประตูเลยนะพลาดอ่ะ เฮ้ย
โอ้ย
มิดแล้วบังมิดแล้ว
นี่กลางพุ่งไปเลย ไงได้กลางก่อน กลางก่อนกลาง
โอ้ยแม่งไหววะ
ว้าเว้ย อย่ามาตัด
โอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวไว้
โอ้ดังเลยเหรอ
กูสูงพูด
แม่เงาเหรอ
โอ้ยเอาดีเลย
โฟพาวเวอร์แบงค์นะโฟ
พอแม่งผม
เรียบร้อยปิ๊ก
ไปเลย โอ้จังหวะเดียวเนี่ยวะ
ยะ
ไป กลาง
เย็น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  บ่แหงบ่แหง
แขนเขาแนบแขนแนบแขนเขาแนบตัว
ห้ามยิงกันเดียวห้ามยิงกันเดียว
เร็วมาเลยเร็วมาเลยกินตัว
ใช่ โอ้เอาเขาไปแบ่งไปหาอันนี้เร็ว ด่วนด่วน
เรียกมาเขา
ทุกเขาไปหาเร็ว
สายชาร์จนั่นเธอสายชาร์จในห้องอ่ะ
เอาปุ๊บ
เฮ้ย คนเดียวคนเดียวเหลือครับเหลือแล้ว
โอ้มันน้ำเหรอ
ไอ้สี่แม่ รุ่นเนี้ย
ขนาดนี้ 1 เท่า
หมดแมน 2-1
เดี๋ยวความคิดจะวิ่งไป
พ่อ
หนึ่งเท่ากู
หนีแม่น้องมาโกแม่หนีแม่
ไอ้ห้องกูมา
ไปแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโอ้
ยิงโอ้ เราไม่ทำกันวะ โอ้ย นี่กดรู้ยิง
นะครับ นี่
บินได้บินได้อุ้ย มันเป็นบอลนะเราที่
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยมันเงี้ยเนี่ย
อย่าพี่หัว โอ้
ไม่ว่าที่บนยิงเลยแล้วก็เห็นละเอาหลอกให้ไอ้ยัดไปทำคุณก่อนดีดูความมันได้มันยิงเราไปน้อง
เสียบมา เอ้า ที่ชาร์จของผู้ใดบ่แม่นที่ชาร์จอา
เกี่ยวไม่
ชาร์จแบบตามสายอ่ะชาร์จไอโฟนอ่ะ
เล่นเราเล่นจากด้านข้างเข้าสู่ใน เดี๋ยว มีทรงเดี๋ยวนะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
อย่าเหี่ยวอย่า
ตีไป ตีไปตีไปตีไป ตีไป เดินเออบอลท้าบอลท้า ตีไป ตีไปตีไป
เฮ้ย
แอนโอ้ย
โอ้ยมือแดงตัว มีไปทักที่
ตีไป ตีไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเกียร์โอ้
ดักช้างเหมือนเนาะ
ฮะ
หายได้เมื่อกี้
เพิ่งผมมาที่เหรอ อ๋อ มันถอยหลังมันนับไปนานเนี่ย กูมีอะไรวะ
มา
เฮ้ย มันนับถอยหลังเนี่ย
กูรู้ว่าทำมึง
นะในร้านนับถอยหลังผม เฮ้ย
ยังแค่ ยัง5 นาที
เออเอาหาที่เฮ้ยสองเท่าเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตัวนี้ ค่อยมานี่ค่อยมานี่
นี่มันตัวนี่มันตัวเขาฟรีไปแล้วเออตามเลย
เสียบไว้
คนละตัวบนนี้หรอก เรียบร้อยเดินเดินเดินเลยเดินเลย เดินเออ ซ้าย
วะ
พุ่งยังไง พุ่งยังไง นี่ไง
กูตาย ไปบัดบอกไปวัว
โอ้
ชนะแล้ว
ว่าเลยมึงเนี่ย
พี่มึงจบสกอร์พี่
3 2 3 2 3 2 3 2โอ้ยพี่
มันจบสกอร์แล้ว
ติ๊กติ๊กคือบ่ฮอตป่ะเนี่ยฮะติ๊ก
นี่ที่โดดแล้วเมื่อกี้
บ่ฮอตป่ะ
มาจะบุญนะ
ติ๊กฉีกไป
ไปไป ไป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  ไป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 
ยิ้มเขาดี
ขึ้น
ร้อย
แก
สวยเอาไว้เอาไว้
ทำไมเนี่ย
ยิงเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เจ๊กโอ้
ว้าวว้าวว้าว
นั่นน่ะ
ว้าว ว้าวว้าว เอ้ตรงนี้พีแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้เตะคอแข็งละ เย็นเย็นเย็น โอ้ ดูเรื่องเกม
เข้าไปยัง ไปดิไปดิ เข้า
ถ้าเขามากูไปหนีเลย
ไป
โอเคอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวพี่มาพี่ขอพี่
เอาเลยนะมันลงมาแล้วนะ
เฮ้ย
พอข้างป่ะ
เดี๋ยวมาทันวะ
พอข้าง พอข้างป่ะ พอข้างป่ะ เข้าดิ โอ้
ที่สาม
4-2
ที่สองเฮ้ยห้องนี้ปากยิ่งแต่ไป
โอ้ มันจะให้เฮาเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยติ๊กไล่ติ๊กไล่ติ๊กเข่าติ๊ก
ยิบ โอ้ เนี่ยโอ้นั่นจับไปกันประตูกรอบมึงเนี่ย อีวันโจโก้เนี่ยมึงเนี่ย พี่พัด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  ยิบ
หมดแล้ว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  หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วยาหมดแล้วยา เฮ้ยยาไปติ๊กเต็ม
โอ้ย พี่ไป
เอาเลย โอ้ย
ยิงว้าเรียบร้อยโอ้ยอย่างเงี้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยโอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
อย่าพี่ โอ้โห ยากเลย
มองหน้ากูเว้ย
แล้วทีคนมาเนี่ยพอหัว ใช่ไหม อันนี้นะ โอ้ย
โอ้ย ขาดใช่ไหม
ป่วยแล้ว
เอาแกสิแก ทัน
ทัน
อย่า อย่า เรียบร้อยติ๊ก
เฮ้ย
อย่า
ว้า มองหน้ากูอะ
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มองหน้ากูไล่ทีมาตลอดเลยป่ะ
หมดเวลาการแข่งขันครับ ยอมนะครับยอมไปยอมไป ยอมไปนะครับยอมนะครับยอมนะครับโอเคครับ โอ้
มองหน้ากูไล่ทีมาตลอดเลยไหม
โอ้15 นาทีครับ แพ้ไปเท่าไหร่4-2 5-2 6-2พูดอ่ะประมาณ5-2แพ้ไป5-2ครับก็ติดตามดูวันหน้าครับวันนี้ทีมพลอ่อนไม่พร้อมครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ